Gravity Falls เมืองที่เต็มไปด้วยทูตผี ปีศาจ ความลึกลับ ปริศนา สำหรับใครที่ไม่เคยดู Gravity Falls เป็นการ์ตูนจากค่ายดิสนีย์ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ซีซั่น สี่สิบ ตอนจบ เนื้อเรื่องก็คือฝาแฝดดิปเปอร์กับมาเบล ต้องไปหาลุงที่เป็นเจ้าของร้าน Mystery Shack ตามชื่อร้านเลยครับ ลุงแกหากินกับของลึกลับ ที่เขาเจอแล้วก็เอามาวางขาย แน่นอนว่าของทุกชิ้นที่เขาขายคือของปลอมที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เพื่อจะหลอกนักท่องเที่ยว แน่นอนว่านักท่องเที่ยวก็เชื่อเหมือนกัน ดิปเปอร์คิดว่าหน้าร้อนนี้คงน่าเบื่อไม่ใช่น้อยเลย จนกระทั่งได้พบกับหนังสือเล่มหนึ่งที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการบันทึกความลึกลับ และปริศนาของเมืองนี้เอาไว้ เล่มที่เขาเจอก็คือเล่มที่สาม จริงๆมีทั้งหมดด้วยกันสี่เล่ม ซึ่งสามเล่มที่เหลือได้แยกย้ายไปอยู่กับคนอื่น ใครบ้างที่มีหนังสือเล่มนี้ และหนังสือเล่มนี้ ถ้ารวมกันครบจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปลงลึกในคลิปอื่นนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับสัตว์ประหลาด หรือว่าทูตผีที่มันน่ากลัวในเมือง Gravity Falls The Gobble Wonker โผล่มาตอนในซีซั่นแรกๆเลยครับ เนื้อเรื่องก็คือดิปเปอร์กับมาเบล และก็ลุงสแตนของพวกเธอได้ไปหยุดพักร้อนกันครับ เพราะคือวันครอบครัว ลุงสแตนก็จะพาไปเที่ยว สถานที่ที่จะพาเด็กไปเที่ยวก็ต้องไปสวนสนุกหรือไม่ก็ห้างใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วลุงพาเด็กๆมาตกปลากัน ตอนแรกพวกเด็กคิดว่าตกแค่หนึ่งชั่วโมง ก็คงพาไปเที่ยวที่อื่นแล้ว แต่ไม่ใช่ครับ ลุงสแตนจะตกปลาสิบชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทำให้ดิปเปอร์กับมาเบลรู้สึกเบื่ออย่างมาก แต่แล้วก็มีตาแก่เสียสติคนหนึ่งออกมาโวยวายว่ามีสัตว์ประหลาดออกมา และก็ยังยืนยันว่าเรือของเขาถูกมันโจมตีอีกด้วย จากมังกรคอยาว มังกรจอมเขมือบ และก็ชี้ที่อยู่ของมังกรว่าอยู่อีกฟากของเกาะตรงนั้น และมันก็เหมาะเจาะพอดี ที่ตอนนี้หนังสือพิมพ์มีค่าหัวให้ ถ้าใครสามารถถ่ายรูปสัตว์ประหลาดได้จะได้รับ หนึ่งพัน เหรียญ ทำให้ดิปเปอร์กับมาเวลจะล่องเรือไปที่นั่น เพื่อที่จะถ่ายรูปกับมังกรตัวนั้น แต่ลุงสแตนก็ไม่เอาด้วย ไม่เชื่อว่ามันจะมีอยู่จริง และก็เสียเวลาเปล่า ลุงสแตนก็ให้ทางเลือกกับเด็กๆ ว่าจะเสียเวลาหามังกรทั้งวัน กับนั่งใส่ไส้เดือนกับลุงทั้งวัน แน่นอนว่าก็ต้องเลือกไปหามังกรอยู่แล้ว พอเรือของซุดเข้าไปที่เกาะที่ว่าเราก็จะเห็นว่าหมอกเนี่ยมันลงจัดมากเลย ทำให้บรรยากาศคิดว่ามันต้องมีมังกรอยู่แน่นอน พอพวกเขามาถึงเกาะก็เดินสำรวจ และก็ได้พบเสียงประหลาดดังขึ้น พวกเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรครับ มันคุ้มค่ามาก ถ้าจะได้เจอกับมังกร เพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วก็ไปแลกรางวัล พวกเขาก็ได้เดินเข้าไปอีก ก็สังเกตเห็นกิ่งไม้ที่มีนกบินออกมาเป็นฝูง มันทำให้แน่ใจไปอีกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่อยู่ที่นั่นแน่ พอเดินไปสุดเกาะก็เห็นมังกรที่ว่าอยู่ในแม่น้ำ และก็เตรียมพร้อมที่จะถ่ายรูปมัน พอไปใกล้ๆปรากฏว่ามันคือเรือพังๆเท่านั้น ดิปเปอร์ก็เสียใจคิดว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันเสียเปล่าแต่ว่าจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างว่ายขึ้นมาจากในน้ำและนั่นแหละครับมันคือมังกรที่ว่าเราดูจากลักษณะตัวของมันแล้วค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยมันมีตาที่เรืองแสงและก็ฟันที่แหลมคมและที่สำคัญมังกรตัวนี้ยังวิ่งบนดินได้อีกด้วยมังกรตัวนี้พยายามจะไล่กินพวกเด็กๆและก็ซุดพวกเด็กๆก็ได้เข้าไปที่น้ำตกแต่ว่าเจ้ามังกรตัวเนี้ยมันใหญ่เกินไปทำให้ติดช่วงลำตัวของมันทำให้ดิปเปอร์ได้ถ่ายรูปมันเอาไว้เจ้ามังกรมันก็ไม่หยุดนิ่งทำให้หินในถ้ำเนี่ยตกลงมาใส่และก็พบความจริงที่ว่ามันคือของที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตาแก่เสียสติเหตุผลที่เขาสร้างก็คือความเหงาล้วนๆเลยครับเพราะว่าคนแถวนี้ไม่ค่อยสนใจและลูกชายของเขาก็ไม่ยอมมาเยี่ยมบ้างเลยเลยต้องสร้างมังกรตัวนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจแต่แล้วตอนจบที่พวกเขากำลังแล่นเรือกลับก็ได้พบกับมังกรของจริงที่ยังว่ายอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ลักษณะของมันดูไม่แตกต่างจากที่ตาแก่เสียสติเนี่ยสร้างขึ้นมาเลยครับด้วยขนาดที่ใหญ่มันก็ต้องการอาหารตามน้ำหนักตัวมันด้วยเพื่อนๆคิดว่ามันจะกินพืชหรือว่ากินเนื้อสัตว์กันครับแต่ดูจากกล้องฟิล์มแล้วมันก็กัดไม่สนใจอะไรเลยเดาได้ว่ามันกินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า Undead โผล่มาในตอน Scary Oke ดิปเปอร์พยายามจะพิสูจน์ว่าข้อมูลในหนังสือเล่มสามของเขาเนี่ยเป็นของจริงลุงสแตนก็ไม่เชื่อว่ามันคือหนังสือไร้สาระแต่จริงๆแล้วเนี่ยลุงสแตนนั่นแหละครับรู้ความจริงทุกอย่างแต่กลับแกล้งทำเป็นไม่รู้ดิปเปอร์ได้แอบนัดกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลแต่พอเจ้าหน้าที่อ่านหนังสือก็ไม่ยอมเชื่อครับคิดว่าหนังสือพวกเนี้ยก็คงจะเป็นร้านจาก gift shop ของลุงที่เขาเปิดจนดิปเปอร์ได้ท่องคาถาจนได้ปลุกซอมบี้ออกมาพวกมันก็เหมือนกับศพเดินได้ทั่วไปที่ร่างเนื้อแทบไม่มีแล้วแถมพวกมันยังออกมาจากรอยแยกที่มันเป็นสีเขียวเหมือนจะมาอีกมิติหนึ่งเลยพวกซอมบี้พวกนี้ยังสามารถแพร่เชื้อได้อีกด้วยจากการที่มันกัดคนคนนั้นและคนที่โดนกัดก็จะกลายเป็นพวกมันทำให้รู้สึกอยากกินสมองคนจากปากซุดที่โดนกัดเป็นครั้งแรกและจุดอ่อนของพวกมันก็คือการร้องเพลงประสานเสียงด้วยกันทั้งหมดสามคนจะทำให้หัวซอมบี้ระเบิดและการรักษาคนที่ติดเชื้อเข้าไปก็คือใช้น้ำยาดองศพกับชินามอน จิฟฟานี่ในตอน Suit and the Real Girl กิฟฟานี่เป็นตัวละครจากแผ่นเกมจำลองจีบหญิงแต่ก็ไม่ใช่แผ่นเกมทั่วไปครับโปรแกรมเมอร์ที่กำลังพัฒนาเกมกิฟฟานี่อยู่และพวกเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติจากตัวเธอและก็พยายามจะลบเธอทิ้งแต่กิฟฟานี่ในวิดีโอเกมก็ได้จัดการผู้สร้างไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมครับน่าจะถูกฆ่าตายทิ้งหมดที่เธอถูกจัดอยู่ในคลิปนี้เพราะตัวเธอเนี่ยมีความน่าสนใจและก็ความน่ากลัวอย่างมากเลยครับพลังพื้นฐานของเธอจะทำให้ผู้เล่นวิดีโอเกมนี้ติดเกมนี้แบบติดงอมแงมมากเลยตัวในวิดีโอเกมผู้เล่นสามารถเอาเมาส์ไปคลิกที่หน้ากิฟฟานี่ได้เลยและตัวเธอเองก็จะมีการแสดงอารมณ์ออกมา ในยุคนั้นถือว่าล้ำมากๆเลยซูดที่เล่นเกมนี้ปกติเป็นคนขยันทำงานครับไปทำงานทุกวันไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวแต่ว่าเขาเล่นเกมนี้ต่อเนื่องยาวๆสิบสามชั่วโมงซึ่งมันอันตรายต่อสุขภาพเขามากกิฟฟานี่มันคือแผ่นวิดีโอเกมที่จะเรียกว่าผิดปกติอย่างมากเลยเพราะปกติคอมต้องใช้ไฟฟ้าแต่นี่สายไม่ได้เสียบแต่มันก็สามารถเล่นได้กิฟฟานี่เป็นตัวละครที่รักคนเล่นมากๆเลยรักที่ขนาดว่าผู้เล่นห้ามมองหญิงอื่นจากชีวิตจริงเพราะว่าเธอเนี่ยจะหึงหวงสุดๆทำไมเธอถึงรู้ได้ไงว่าผู้เล่นเนี่ยจะไปหาหญิงอื่นไปหาผู้หญิงในชีวิตจริงตัวกิฟฟานี่ไม่ได้มีพลังแค่ในจอสี่เหลี่ยมเท่านั้นเธอยังสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้โดยอาศัยสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากเครื่องไฟฟ้าทั้งหมดโดยตัวเองจะแปลงตัวเองเป็นไฟฟ้าและเข้าไปสิงสิ่งของอื่นพลังของเธอไม่ได้มีแค่นี้ยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ผู้คนได้และก็ยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าควบคุมสิ่งต่างๆอีกด้วยได้ทั้งตุ๊กตาโชว์ที่กำลังแสดงอยู่ก็ได้กลายเป็นพวกเธอฉากนี้แหละครับที่มันน่ากลัวที่เธอมีพลังไม่ใช่แค่ในจอเป้าหมายของเธอต้องการให้ผู้เล่นรักเธอเท่านั้นเพราะตัวเองจะมีความสุขอยู่เสมอที่ผู้เล่นได้เล่นกับเธอได้พูดชมเธอวิธีที่จะรับมือกับเธอก็ง่ายมากเลยครับแค่เอาแผ่นวิดีโอเกมนั้นไปทำลายทิ้งซะแล้วเธอก็จะหายไปในตอนนี้เองจากปากเจ้าหน้าที่ก็ได้มีคนที่เล่นวิดีโอนี้ไปแล้วด้วยกันสามรอบและก็เอามาคืนที่ร้านสามรอบนั่นก็แสดงว่ามีคนเล่นไปแล้วสามคนจากการคาดเดาและไอ้สามคนนี้ชะตากรรมของพวกเขาเราก็ไม่อาจจะรับรู้ได้เลยเพราะตอนเอามาคืนเนี่ยทุกคนก็ติดป้ายเตือนว่าให้ทำลายมาทิ้งซะในตอนนี้ซูดเขาก็คิดมากครับเรื่องที่ไม่ได้มีแฟนสักทีแต่แรกแล้วเขาไม่ได้คิดมากเรื่องแฟนหรอกครับทางด้านย่าของเขาเนี่ยเป็นห่วงอยากให้หลานเธอเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาก่อนที่ย่าเนี่ยจะตายไปจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะญาติของซุดนั้นเริ่มแต่งงานกันหมดแล้วเหลือเพียงซุดที่ใช้ชีวิตไปวันๆ skill ในการจีบหญิงของซุดก็เป็นศูนย์เลยครับไปจีบสาวไหนก็วิ่งหนีกันไปหมดเลยจนซุดเริ่มท้อครับแล้วก็ไปหาวิดีโอเกมเล่นให้สบายใจขึ้นหน่อยและก็ได้พบวิดีโอจีบสาวที่หนึ่งในเก้าแนะนำครับมันคือวิดีโอเกมแปดบิตกิฟฟานี่ที่แรกกิฟฟานี่เนี่ยเป็นเด็กมัธยมที่เป็นมิตรและก็ไร้เดียงสาไม่มีพิษมีภัยพอนานเข้าเราก็ได้เข้าใจว่าเธออยากมีเวลานานๆกับผู้เล่นให้มากที่สุดและเมื่อรู้ความจริงที่ซุดไปเดทกับเมโลดี้และก็แสดงมันออกมาอย่างชัดเจนเลยลักษณะนิสัยของเธอเป็นคนที่พูดจาหวานแต่ข้างในแล้วเธอเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางและก็ชอบใช้ความรุนแรงเมื่อมีใครไปยุ่งกับคนรักของเธอ กิฟฟานี่เป็นตัวละครที่วาดออกมาแนวอนิเมะหรือว่ามังงะมีสีผมสีชมพูยาวและก็ใส่โบว์ที่เหมือนกับสายแพรของคอมพิวเตอร์ตัวกิฟฟานี่เองในโลกวิดีโอเธอมีพลังที่เก่งมากครับเพราะในตู้เกม arcade ไม่สามารถสู้กับเธอได้เลย Shapeshifter โผล่มาในตอน Into the Bunker เป็นสัตว์ประหลาดทดลองหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ ที่สามารถแปลงกายได้ตามที่มันได้เห็น มีความสามารถที่โกงมากๆเลย และ Shapeshifter มันยังมีไหวพริบดีมาก มันแปลงกายล่อลวงคนอื่น เพื่อให้คนอื่นนั้นน่ะเชื่อใจมันว่ามันคือคนคนนั้นจริงๆ รูปร่างของมันเป็นตัวลื่นๆสีขาว พร้อมกับสีขาและก็แขนขวาที่เล็กเรียว ต่างกับแขนซ้ายที่ใหญ่ แถมมีกรงเล็บไว้ฆ่าศัตรู มันมีดวงตาสีชมพู และก็มีจมูกที่มีเขี้ยวรอบๆด้วยกันสี่ด้าน และก็มีปากที่อยู่ข้างในอีกที Shapeshifter หรือว่าตัวแปลงกาย มันอยากได้หนังสือจากดิปเปอร์มากเลยครับ เพราะข้อมูลในหนังสือมันมีสัตว์ประหลาดมากมายที่อยากจะแปลงกาย ความสามารถของมันยังขึ้นกับสิ่งที่มันแปลงกายได้อีกด้วย ถ้ามันออกไปจากใต้ดินนี้ โลกภายนอกคงต้องวุ่นวายไม่ใช่น้อยเลย เราอาจจะไม่กล้าไว้ใจใครได้อีก ตัวแปลงกายผู้พบครั้งแรกโดยฟอร์ดที่มันยังเป็นไข่โดยบังเอิญ และก็ทำการฟักตัวมันออกมา และก็แสดงความสามารถให้กับฟอร์ดดู ฟอร์ดได้จับสิ่งชีวิตนี้ไปทดลอง แล้วก็จับมันขังใส่กรงพอรู้ความสามารถที่แท้จริงของมัน และทุกครั้งที่จะเข้าไปหาจอมแปลงกาย ก็ได้ใส่แมสกับหน้ากากเสมอ เพื่อป้องกันการเลียนแบบหน้า มันโกรธฟอร์ดอย่างมากเลยครับ ที่กระทำกับมันเหมือนกับสิ่งทดลอง แล้วมันก็ได้หลุดมาจากกรงขัง ได้แปลงร่างเป็นผู้ช่วยของเขา เพื่อจะขโมยหนังสือเล่มนั้น เพื่อจะทำให้มันมีพลังที่เก่งขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกจัดการโดยหลอดแช่แข็ง จากนั้นไม่นานฟอร์ดกับผู้ช่วยของเขาก็ตัดสินใจปิดบังเกอร์ที่นี่ตลอดกาล ในตอนที่พวกดิปเปอร์ไปเจอ มันก็ได้หลุดมาจากหลอดแช่แข็งเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวแปลงกาย มันมีความแค้นกับฟอร์ดมากเลยครับ ที่ทำให้มันต้องเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ได้เตือนพวกเด็กๆ ที่จะออกตามหาคนเขียนหนังสือ หรือหาความลับของเมืองนี้ สิ่งนั้นมันอันตราย และก็น่ากลัวขนาดไหน เจ้า Shapeshifter มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเคเฟสจากซีรีส์แบ็กแมนตามหนังสือเล่ม สาม แล้ว Shapeshifter มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ในหนังสือเล่ม สาม คริปโตแกรมตรงรหัสลับ มันจะอ่านได้ว่า Am I me Is he me Shapeshifter หรือบรรพบุรุษของมัน เมื่อถอดรหัสจากหนังสือแล้วจะอ่านได้ว่าตัวอย่างได้หลบหนีกำลังจะเปลี่ยนรูปแบบ สิ่งนี้อาจจะบอกเป็นนัยก็ได้ เพราะในสภาพศูนย์กักขังทางชีวภาพของ ยู เอฟ โอ ดูเหมือนโดนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุได้ทำลายสิ่งต่างๆใน ยู เอฟ โอ เพราะดูจากรอยเสาหินที่แตก และก็รอยร้าวจากกระจก สิ่งที่มาจากนอกโลกก็มีโครงกระดูกอยู่ด้วย อยู่ข้างๆกับกรงทดลอง และก็ดูเหมือนว่าพวกมันไม่สามารถหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปได้ เลยใช้หมวกช่วยอารมณ์เหมือนกับนักบินอวกาศ และตัวที่หลุดออกจากห้องทดลองอาจจะเป็นบรรพบุรุษของมันก็ได้ ที่หลุดออกไปวางไข่ตอนที่ยานเปิดออกเพื่อส่งสิ่งมีชีวิตไปกักขังที่แสนไกล มันอาจจะใช้ช่วงเวลานี้หลบหนีออกไปโลกภายนอก ตัวของมันก็เป็นสีขาวลื่น เห็นครั้งแรกอาจจะไม่ใช่รูปแบบที่แท้จริงก็ได้ เนื่องจากภาพประกอบในหนังสือพร้อมกับคำบรรยายที่เขียนว่าแบบฟอร์มหก Summerween Trickster ปรากฏในตอน Summerween เป็นวันที่คนคลั่งวันฮาโลวีนมากๆ จะจัดช่วงวันฮาโลวีนสองครั้งต่อปี เจ้าปีศาจตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เป็นส่วนหนึ่งของตำนานท้องถิ่นของ Gravity Falls ปีศาจตัวนี้จะลงโทษเด็กๆ ที่ทิ้งพวกของหวาน หรือไม่เห็นค่าสิ่งของเหล่านั้น Summerween Trickster มันมีด้วยกันทั้งหมดสองร่างครับ ร่างแรกมันเป็นรูปสัตว์ประหลาดสีม่วงเข้ม สูงผิดปกติที่มีแขนขาเหมือนกับกิ่งไม้ แล้วใบหน้าของมันก็ติดเย็บหน้ากากสีเหลือง ที่สำคัญหมวกของมันยังคล้ายกับหมวกของตาแก่เสียสติอีกด้วย ส่วนร่างที่สองเหมือนกับก้อนขยะจากพวก candy ที่เอามารวมๆกัน เพราะร่างกายของมันเกิดจากที่มนุษย์ได้ทิ้งพวกของ candy ที่อยู่ก้นถัง หรือพวกช็อกโกแลตที่ไม่มีใครอยากกิน หรือจะเรียกว่าพวกของเหลือนั่นแหละ จนทำให้ปีศาจตัวนี้เกิดขึ้นมาได้ และก็มีความแค้นที่จะแก้แค้นพวกเด็กๆ ที่ทิ้ง candy ลงไป ความสามารถของมันมีความว่องไวสูงมาก ปีนป่ายพวกบ้านหรือว่ากำแพงได้เหมือนกับแมงมุมเลย และมันก็ยังมีความสามารถที่สามารถติดไฟได้อีกด้วย ไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้มันสามารถกินคนได้รวดเร็วอีกด้วย และเหมือนจะกินได้เรื่อยๆ ดูจากที่มันกินเด็กและก็ซูดเข้าไป ร่างกายของมันเหมือนกับเศษขยะจาก candy ถึงแม้จะสู้กับมันด้วยของมีคม หรือขับรถชนมัน มันก็สามารถกลายสภาพกลับมาได้เหมือนเดิมอยู่เสมอ มันค่อนข้างไร้เทียมทานเลยครับ แต่มันก็มีจุดอ่อนครับ ถ้ามีเด็กคนไหนสามารถกิน candy ที่มาจากตัวมันได้ มันก็จะดีใจอย่างมากเลย แต่ใช่ว่ารสชาติของมันจะหวานอร่อย เพราะมันคือเศษขยะ candy ที่สะสมมานาน ทำให้รสชาติเนี่ยมันออกเค็มอย่างมากเลย แต่ในเรื่องซุดก็กินปีศาจได้อย่างอร่อย ไม่รู้ว่าลิ้นจระเข้หรือเปล่า จนได้ปราบปีศาจตัวนี้ลงได้ Summerween Trickster ก็มีความเป็นไปได้สูงเลย ที่จะฆ่าวัยรุ่นสามคนที่ทิ้งลูกอมลงถังขยะ และเจ้าปีศาจตัวนี้ยังไปตรงกับแคมปัสที่เป็นนิทานพื้นเมืองของเยอรมนีที่จะลงโทษเด็กๆ ที่พฤติกรรมไม่เหมาะสมในวันคริสต์มาส ที่สำคัญเจ้าตัวปีศาจนี้ในร่างที่สองของมันยังแสดงความเคารพต่อ No Face จากภาพยนตร์เรื่อง Spirit Away Headhunters ได้ออกมาในตอนแรกๆเลยครับ พวกมันคือหุ่นขี้ผึ้งต้องคำสาปให้มีชีวิตทุกครั้งเมื่อมีการปั้นพระจันทร์ พวกเขาถูกซื้อมาในราคาแค่ ยี่สิบ เหรียญเท่านั้น ผู้ที่ซื้อมาก็คือลุงสแตนครับ เพื่อจะจัดโชว์หาเงินในร้าน gift shop ของเขา ตอนแรกคนขายจะไม่ยอมขายครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าหุ่นพวกเนี้ยมันมีคำสาปเลยหลอกขายว่ามันราคาตั้งแพงเลย แต่ป้ายมันเขียนแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้น ลุงสแตนก็บอกว่าถ้าไม่ยอมขายแล้วก็เขาจะปล้นต่อหน้าต่อตาเลยนะ และหุ่นพวกนี้ก็ได้มีชีวิตในกลางวันครับ ตอนที่ลุงสแตนเนี่ยเขาหลับ ชีวิตภายใต้คำสาปมันก็มีความสุขดี จนกระทั่งธุรกิจหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยทำยอดไม่ได้ จนเขายกเลิกการแสดงไป จนลืมไปเลยว่ามีหุ่นพวกนี้จนครบรอบ สิบ ปี และหุ่นคำสาปมันก็แค้นครับ เลยจะไปสังหาร แต่ว่าก็สังหารผิดตัว ไปสังหารหุ่นขี้ผึ้งของลุงสแตน ที่มาเวลเป็นคนปั้นให้ หุ่นคำสาปไม่ได้เก่งอะไรมากเลยครับ มันสามารถสู้ได้เหมือนกับคนทุกอย่าง แม้ว่าแขนขามันจะหัก มันก็สามารถขยับต่อสู้ได้ จุดอ่อนของมันก็คือความร้อน เพราะแบบนี้นะครับ พวกมันเลยมีชีวิตอยู่ได้แค่กลางคืนเท่านั้น ในตอนที่ดิปเปอร์สู้กับเชอร์ล็อกโฮมที่เขาน่าจะเป็นบอสในตอนนี้แล้ว เชอร์ล็อกโฮมที่กำลังจะปลิดชีพดิปเปอร์ พระอาทิตย์ก็ขึ้นพอดี ทำให้หุ่นขี้ผึ้งละลาย หุ่นคำสาปพวกนี้จะแก้คำสาปได้ยังไง มีทางเดียวก็คือต้องนำพวกมันไปเผา และคำสาปก็จะหายไป ในเรื่องพวกดิปเปอร์กับมาเวลจัดการไปได้ทุกตัวเลยครับ แต่มีหุ่นตัวหนึ่งที่รอดมาได้ก็คือแลรี่คิงและในตอนจบตอนนั้นมาเวลไม่รู้ว่าจะทำผมทรงอะไรดีแลรี่คิงก็แนะนำทรงผมให้เธอ แต่ตอนนั้นมาเวลไม่ได้หันไปมองคิดว่าดิปเปอร์เป็นคนตอบดิปเปอร์เองก็งงเหมือนกัน จบไปแล้วครับกับสัตว์ประหลาดในเมือง Gravity Falls จริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะครับที่ไม่ได้พูดถึงทั้งบิลไซเฟอร์ทารกเวลา และก็ความแปลกประหลาดของเมืองนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ